ว่ารอบนี้มันต้องมาแล้วแหละ เคียวกะ ไป มาเถอะมาเถอะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมทาโน่นะครับ ก็มาอยู่ในกันในเกม LINE Rangers อีกแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่ใน ไอ ดี ของเฟรุนตัวร้ายนะครับ อี พี ที่หนึ่ง วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาล่าตัวเทพมาแบกทีมนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่าผมได้อัพเวลของตัวละครหลักมาแล้วนะ จากที่ อี พี ที่แล้วยังไม่ได้อัพนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เพราะว่าของยังไม่พอครับ ส่วนด่านนะครับ ตอนนี้ด่านของผมก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้านะ ก็ยังไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าทีมค่อนข้างที่จะอ่อนนะตอนนี้ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดกาชาล่าตัวเทพมาแบกทีม อุ้ย แล้วตู้บัฟมาแล้วด้วยไง แต่ว่าผมไม่เอาตู้นี้นะครับ ผมเอาตู้ล่างนะ ผมอยากได้สองตัวนี้เลยนะครับ เป็นทางด้านของเคียวกะ แล้วก็ทางด้านของชูชูนะครับ โอเค ก่อนที่จะเปิดกาชากันนะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าผมจะพูดว่าอะไร กด Like กดซับให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากัน ถ้ากดแล้ว ไปเลย ขอตัวนี้แล้วกันนะ เคียวกะ ไป ไป มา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  หัวขโมย โอเค ไปกันต่อนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเปิด เจ็ดสิบ ใบเลยนะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ผมก็จะไม่เปิดอีกแล้วนะ ก็ดองตั๋วรอเดือนหน้าเลย โอ้โห แดเนียล ไปกันต่อมาเถอะ มาเถอะ เคียวกะ มาเถอะ โหยมูนักข่าว โอเค เดี๋ยวผมมาลองใช้สูตรบ้างนะ สูตรของผมนะครับ ก็เวลาเปิดนะครับ เวลาที่มันขึ้นเป็นรูปกบนะ นี่ครับ กบสั่น กบสั่นปุ๊บเปิดเลยนะ ผีจีน โอเค ไปกันต่อ สี่ ห้า โอเค ยกเลิกห้าทีกดนะครับ กบสั่นปุ๊บ ไป โอ้โห พิโก้ ยังนะ เปิดอีก เปิดอีก ไป โอ้โห โคนี่เล่นน้ำ เพราะว่ารอบนี้มันต้องมาแล้วแหละ เคียวกะ ไป มาเถอะ มาเถอะ โอ้โห สายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเฮ้ย ดีๆหน่อย ดีๆหน่อย วงการเกม Free Fire ดีๆหน่อยนะครับ ข้ามเลยแล้วกัน กดที่เผลอ กดที่เผลอ โอ้โห เหลือสามสิบใบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมลองเปิดตู้บนบ้างนะ เผื่อได้เคียวกานะครับ ได้เทนกาเพิ่มก็ยังดีนะ เอาไว้แทนกบเก้าดาวนะครับ ไปกันต่อ เปิด โอ้โห เดนนิสรสแอปเปิล มาหลายตัวแล้วนะตัวเนี้ย เกินไปนะ เกินไปนะบางที เปิด มาเถอะ มาเถอะ จริงๆ โอ้โห ฮันนี่อีกละ เหลือสิบห้าใบสุดท้ายแล้วนะครับ ขอเถอะ เคียวกะ เราต้องการนาย ชูชูก็ได้นะครับ ขอสองตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป เปิด โอ้โห โคนี่เล่นน้ำ ไปกันต่อ เปิด โอ้โห วาวนักสะสม อะไรเนี่ย มาได้แล้ว มาได้แล้วเกม เปิด สั่นปุ๊บ ไป โอ้โห มูลล่า มูลล่าภารกิจอะไรครับเนี่ย วงการเกมก็เล่นผมเกินนะ เดี๋ยวดูตัวกาชา น่าจะมี โอเค เหลือแค่นี้แล้วนะครับ ห้าใบสุดท้าย จงสถิตเถิด ที่ ไอ ดี ของเรา ไป ปาบ โอ้โห เจมหนักเวท มาเพื่ออะไรครับเนี่ย ดูผลประกอบการบ้างนะครับ ว่าที่เราเปิดไปเนี่ย กี่ครั้งแล้วได้อะไรบ้าง สี่ครั้ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกครั้ง แล้วเปิดไปสิบหกครั้ง ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เกมหมา โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูบ้างนะครับ ว่าทีมนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ ก็ผมได้ปั้นเฟรุนแม็กไปแล้ว แล้วก็นาฬิกาปู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เทนกาก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ไปดูที่ห้องทดลองกันบ้าง ตอนนี้ก็เวลเก้านะ ห้องทดลอง ผมจะทำอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะรีบผลิต อุปกรณ์มาขึ้นตัวนะทำภารกิจก่อนครับ ยังไม่ได้ทำภารกิจเลยนะวันนี้ ย่อยแม่มรีกระดานกบบ้างนะ เผื่อเราเจออะไรดีๆ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าผมไม่มีแร่เปิดอะคนของผมก็จำเป็นที่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าต้องฟาร์มอีกเยอะเลยนะ ไอดีผม มีผลต่อการเติบโตของ ไอ ดี นี้มากเลยนะครับ คนนก มาเล่นไม่ทัน อ่า เดือนสิบ สิบปีนะครับ ก็เลยไม่มีคนนกเล่นนะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ตอนนี้ของ ไอ ดี นะครับ เนี่ยครับเกียร์ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ รองเท้าก็ยังไม่มีสักข้างนะ นี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือ อี พี หน้า เดี๋ยวผมจะมาเปิด กาชาล่ารองเท้ามืดกันนะครับ เป็นตู้นี้เลยนะ เดี๋ยวผม จะเปิดสักพันหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะรอ เปิด ที่คาดผมของชูชูนะครับ ตู้นี้นะครับ อันนี้นะครับ ผมจะรอมัน มันบัฟก่อนนะ แล้วผมค่อย มาเปิดนะครับ สามพัน รูบี้นะ ใครที่อยากเห็นก็ กดติดตามรอดูไว้นะครับ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ สำหรับวันนี้เกมหมา
อย่าลืมกด Like กดติดตามด้วยนะครับ